สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้นะคะหญิงนุชจะพา มาเก็บผักนะคะ เพราะว่าสลักกินหอยทากกินนะคะผักรสงามงามเหมือนวันอาทิตย์ที่แล้วน่ะงามหลายมาเมืองมื้อนี้ผักใบซอยเบิดนะคะพี่น้องข่อยสูนหลายนะคะเพราะฉะนั้นข่อยฟ้าวเก็บออกเบิดก่อนที่มันจะเป็นอาหารของสลัก I'm very upset about the slug eat all my vegetable. Slug and snail นะคะ Eat all my vegetable and I'm very angry. Now I'm gonna pick all my vegetable up and go home. I'm gonna put some carrot in there. The slug don't like carrot นะคะ บัดนี้ข่อยสูนแล้วข่อยเก็บก่อนพี่น้องมือกล้องขากล้องข่อยก็บ่ได้เอามาสูนหลาย ก็ต้องซื้อเอาบัดนี้ เอามาตั้งก่อนนะคะทุลักทุเล ลืมบอกขากล้อง เห็นบ่นี่นะคะ นี่เขาสิมาเก็บเลยนะคะ มันอาจจะไม่เห็นรสชัดเท่าไหร่เนาะแต่ว่า จะเห็นบ่เนี่ยเก็บเลย ตัดขามันออกพร้อมเอาแต่ขามันไว้นะคะ อาจจะบ่จงต้นผักไว้ให้มันกินเลยสลักหอยทากนี่ พี่น้องเสียใจหลาย ให้ใส่อันสิใส่อันสารฆ่าสลักมันก็บ่ย้านเด้อ ใส่หยังมันก็บ่ย้านสลักสลึกนี่ มันกินเบิดน่ะต้นงามๆจั่งซี้บ่มันถ่ายต้นใหญ่บ่วะ แต่น้อยๆมันบ่กินบ่ สลักก็ใหญ่เป็นนำผักเด้พี่น้อง เห็นบ่ ผักยีนุชงามงามบัดนี้เหลือแต่ใบซอยๆนะคะ มันแม่นความคุณแม่ว่าตัวน่ะปลูกขึ้นมางามๆตื่นยามมื้อเช้ามาหายเบิด เราก็เลยบ่ปลูกนะคะพี่บุ๋มเราสูนให้ศัตรูพืช <laughs> บัดนี้ข่อยก็เริ่มมีอารมณ์คือเราแล้ว ข่อยสิเก็บไปเบิดเลยบัดนี้ เก็บไปฝากคุณแม่นำนะคะหรือว่าผู้ใดอยากได้ผักมาเอาเด้อ ยายนุชสูนแล้วนะคะ ที่แรกว่าสิอันเก็บไปฝากเพื่อนวันเกิดเพื่อนนะ บัดนี้มันคงจะบ่ฮอดวันเกิดดอก ให้สูนแล้วให้เก็บออกมาเบิดนะคะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะทั้งดินทั้งหยัง ก็สิลงบักแรดิดบัดนี้มันค่อยบ่กิน สลักนี่ ถ้าปลูกผักกาดผักหยังนี่มันมักพี่น้องมันหวานนี่ มันหวานมันแซ่บเด้อสลักตัวขาวๆบัดนี้ เห็นบ่พุ่นน่ะแม่นบ่เดะน่ะสลักมันน้อยๆนี่ออกลูกแพร่ออกแม่แพร่ลูกดีคือหยัง มันบ่คิดว่าเฮานี่จะซังมันเดะ มันคิดว่าเฮาฮักมันหาใด ข่อยสูนแล้วพี่น้อง สูนให้สลัก <laughs> สูนให้หอยทากกับตัวสลักนะคะแมงอันบ้านเฮาเอิ้นอิหยังบุแมงลิ้นหมาบ่ ที่นี่เขาเจ้าเอิ้นสลักนะคะเป็นตัวตาย้านดอก พี่นุชก็ย้านคือกันแต่ว่าอั่น มันบ่ผักมันอ่อนมันอวบแม่นบ่ สลักมักคักล่ะบัดนี้ เห็นบ่น่ะตื่นมาข้อยเห็นตั้งแต่ กลางมาข้อยก็สูน ข้อยว่าแล้ว ข้อยว่าแล้วมันสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ นี่ อันนี้สดๆนะคะหญิงนุชบ่ได้เอาไม้เอาหยังมาเนาะค่ะกล้องข่อยก็บ่ได้เอามาถ้าบ่ได้ตั้งใจสิมาเก็บผักอันเบิดสวนป่านนี้มื้อนี้ข่อยเก็บเบิดสวน ที่แรกว่าสิเก็บนิดหน่อยนะคะ ปลูกไว้โดนไว้แต่นั้นบ่คุณน่ะหอยทาก หอยทากและสลักนะคะ หมวกข้อยก็บ่ได้เอามา บ่คิดว่ามันจะร้อนเนาะ เสื้อกันหนาวบ่ได้มา <laughs> ว่าสิเอาไว้ได้กินต้นใหญ่ๆผักกาดขาวนี่นะพี่น้อง มันมาใหญ่ๆนำเขาดอก ดับแนวก่อน แมงหอยทากสลักกินมันนะคะ แล้วก็ปล่อยเป็นอยู่เด้อเอาให้สูนเห็นบ่ บอกแล้วว่าอย่าให้สูน อย่าให้หญิงนุชสูนว่าซั่นน่ะ ต้นอีหยังน่ะ โอ้ย ว่าจะเอาไว้ถ้าอ้างหมู่เขาเจ้าให้ เม็ดผักมานะคะ ว่าสิอ้างเลาเนี่ยพี่คนนั้นเลาให้เม็ดผักมา อันคุณนายเอิ้นกทมนะคะ เลาให้เม็ดผักนุชมา ว่าสิไว้แต่อ้างเลาซั่นเด้นะ พาเลามาสวนมาอ้างผักเลาว่านุชปลูกงามบ่จั่งซี้ อันนี้ได้รื้อนะคะ ได้รื้อก่อนกำหนด เพราะว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ดับแนวหมดแล้ว ฝั่งนี้ยังดีเด้เนี่ยมันเหลือใบพี่น้องฝั่งที่ข่อยถ่ายให้เบิ่งแรกๆกันมาคลิปแรกนะคะ คลิปแรกที่นุชลงไปนะคะ เหลือแต่กลาง เพราะฉะนั้นแล้วข่อยสิฟ้าวเก็บออก เห็นบ่ ดินก็งามงามเด้ ดินงาม แต่ว่าอยู่ใบผักก็คือเป็นแปลกๆวะ บัดใดแท้ สิ่งแปลกปลอมเข้ามานะคะ ศัตรูโจมตี <laughs> มา ศัตรูพืชโจมตีค่อยแล้ว สิลงแครอทกับแรดิชบัดลงแรดิชเบิดก็ได้ แรดิชใบมันก็แซ่บเด้ คือผักกาดนี่ กินใบมันนำซุปหน่อไม้นี่แฮ่งแซ่บคักล่ะ ข้อยเป็นลืมเลยว่าข้อยเป็นไข้พี่น้องข้อยจ่มแห้งๆนี่นะเมื่อยอยู่เด้ พอมาเห็นแบบนี้แล้วข้อยสูน อยากฆ่ามันหลาย แต่ว่ามันก็บ่ได้กินเบิดคักเบิดแน่ดอก ก็เหลืออยู่ กินแบบเหลืออยู่มันหลายเนาะถ้ากินเบิดนี่มันก็ พุงแตกตายนะคะแต่ว่าสลักนี่มันยืดได้เด้ มันยืดหยุ่นได้พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ยข้อยอยากให้เจ้าเห็นนี่แต่ว่ามือข้อยตอนนี้เปื้อนแล้ว นี่นะคะ คนไทยในประเทศอังกฤษนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไทยที่นี่เนาะก็คือการปลูกผักนะคะ บ้านใครไม่มีสวนหลังบ้านก็ปลูกในกระถางเอาก็ได้นะคะ หรือว่ามาเซาที่สวนไร่สวนนาคือนุชเนี่ย อันนี้พ่อปู่เพิ่นเซาไว้นะหลายปีแล้วนะคะ เป็น20 ปีแล้วล่ะมั้งนี่ตรงนี้ เราก็เฮ็ดอยู่นี่ประจำบัดนี้เราก็เฒ่าแก่ชะแลแก่ชราแล้ว เราก็สิให้หญิงนุชนะคะเฮ็ดต่อคิดว่า มีปีนี้ก็ปีแรกที่หญิงนุชมาปลูกผักนะคะ ตะกี้ก็ปลูกอยู่ปลูกใส่กระถางหลังบ้านเนาะ คุณแม่เอ้ยเจ้าน่ะบ่ได้มาเก็บผักนำข่อยดอก ข่อยสิเก็บไปฝากเจ้าเอง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นบ่มันเหลือแต่กลางยังวะ มาเนี่ย ได้ยินนุชบ่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนคะเมื่อเช้านี้หญิงนุชไลฟ์สดบ่มีผู้ใดเมืองข่อยเครียดข่อยเลยเซาไลฟ์นะคะ <laughs> ข่อยละเว้าผู้เดียวอยู่ไลฟ์สดจังได เว้าผู้เดียวมันก็บ่ใส่แล้วเนาะ มันก็เซาไลฟ์ซะ ลบออกพร้อม นี่เห็นบ่พี่น้องผักนะคะ แดดดีแล้วเกินนะฮ้อนข่อยอุตส่าห์ใส่เสื้อมา3ตัวพุ่นน่ะ จังไดมาฮ้อน นี่ มื้อนี้นักเรียนก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่านักเรียนใหญ่หั่นเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเด้อเพิ่นจะไปหาเพื่อนว่าซั่น จะไปหาเพื่อนในเมืองพะนะ คุณแม่ก็เลยมาผู้เดียวนะคะ นี่บ่ได้กินกอใหญ่ดอกผักกาดขาวก็ได้ ซื้อเขาเจ้ากินคือเก่าล่ะ สลักสแลกมันมาหากินผักเฮา เมื่อหันค่ะนั่งอยู่อันทุ่งหันน่ะพี่น้องทุ่งดินน่ะถ้าข่อยหงายหลังถ้ามันข่อยตั้งกล้องไว้มัน สิอยากหัวอยู่นี่ข่อยบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ ดีอยู่ จันมุกระสันมุเจ้าสิหัวควรข่อยแล้วข่อยยังหัวควรเจ้าของ หัวซักลง <laughs> ถ้าอยู่บ่ถือกันกรรไกรปักหลังนะคะ ป้าสิได้แบ่งพี่น้องกินได้เนี่ย พอดีละมื้ออื่น ไปบ้านวันเกิดเพื่อนนะคะเอาไปนำ กับลาบเนาะกับอิหยังก็ว่าไป กับส้มตำแซ่บเบิด ต้นซ้ำนี่ก็เอาไปบงกำลังดีนะคะแต่ว่า บ่บงดอก บงไปมันก็กินคือเก่านำไปกิน ของแซ่บนะ สิลื้อออกเบิดละมื้อนี้ ไหนมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องงามๆมันก็มักแต่เนาะหอยทาก ข้างบ้านมาแต่น่ะเพิ่นสิว่าข่อยจมผู้เดียว ยายอันนี้เฮ็ดเว้าหยังน้อภาษาหยังน้อเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ จมให้สลักเด้อพ่อตู้ พ่อใหญ่ ส่วนมากคนที่มาปลูกผักมีแต่คนชราเด้อพี่น้องเขาเจ้าเกษียณแล้วจั่งซี้ วัยหนุ่มวัยสาวก็ประมาณครอบครัวลูกเต้าจั่งซี้ บ่มีผู้บ่าวผู้สาวเด้แต่ข่อยละหนุ่มกว่าหมู่ ฮ่าๆ <laughs> หนุ่มกว่าหมู่ในนี้นะคะ ส่วนนั้นมีแต่พวกคุณตาคุณยายเขาเจ้าแบบรีแลกซ์เนาะ โอ้ย เฮ็ดใบผักมุ่น อ่ะ มันก็จะลกได้พี่น้อง จะลกให้ดูนะ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ งามหลายนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สูนให้สลักอย่างเดียวนะ สูนโมโห angry very angry นะคะ สลักกับหอยทากนะคะ เสียงนุชจะเบาๆนะคะ เพราะนุชไม่ได้เอาไมค์มาเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้สูน